สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนเมษายนกัน ไพ่ที่เราได้นะคะ ก็มีไพ่สามเหรียญ หกถ้วย Ace of Swords King of Pentacles The Magician สี่เหรียญ The Empress King of Swords เจ็ดไม้เท้า The Fool Knight of Pentacles แล้วก็ The Tower นะคะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับการงานนะ ชาวลัคนาราศีธนูมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นไพ่ The Tower ที่เข้ามา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ เขาจะมาทำลายสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณไปนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวตึกนะคะ หรือ The Tower ตัวนี้เนี่ย มันมีความไม่แข็งแรงอยู่ ดังนั้นมันจึงถูกทำลายโค่นล้มลงมานะคะ เพื่อที่ Foundation อันใหม่ที่มันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ย จะได้ถูกสร้างขึ้นมาแทนที่นะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวของคุณเองตอนแรกเนี่ย อาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากให้มันเกิด รู้สึกกลัว รู้สึกหวาดระแวงกับการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณคิดว่าสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ อะไรที่มันเป็นรูทีนชีวิตเดิมๆของคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เคยชินแล้วนะ ถ้าสมมติต้องทำต่อไปก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่เรารู้สึกว่าสิ่งเดิมๆที่คุณกำลังทำอยู่อะค่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเนาะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย มันกำลังก้าวเข้าสู่ chapter ใหม่ ก้าวเข้าสู่บทใหม่นะ คุณจะมีความเป็น The Fool คุณจะมีความรู้สึกที่ว่าอยากที่จะ explore อะไรใหม่ๆ อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ คุณเองเนี่ย เหมือนจะมี สปิริต ของความที่ไม่กลัว ไม่กลัวทางข้างหน้า คุณกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นในตอนนี้ เพราะคุณรู้สึกว่ากลัวไปแล้วเนี่ย คุณก็ชีวิตของคุณอยู่ที่เดิม มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะนะ ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าคุณเหมือนมีพลังชีวิตนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันกระปรี้กระเป๋า มันสดใส มันสดชื่นมากขึ้นนะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ เรามองว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการต้องทำ เขาเรียกว่าหน้าที่ตำแหน่งใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะต้องไปทำงานใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่กรณีแรกก่อนนะ สำหรับคนที่ยังทำงานที่เดิมเนี่ยแหละ แต่ความสามารถของคุณเนี่ย ดูสิ เป็นไพ่ The Magician ที่เข้ามานะคะ ความสามารถของคุณนะคะ เป็นที่โจษจันนะ เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยเขารับรู้และสามารถเห็นชัดมากๆเลย มีความเป็น Ace of Swords ที่เข้ามาด้วยก็คือ มันคือสิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในสายตาคนอื่นนะ เรื่องของความสามารถของคุณไม่มีใครเนี่ย ที่เขาไม่รู้ว่าคุณเนี่ย เก่งแค่ไหนนะ จนมาถึงตอนเนี้ยที่ความสามารถของคุณอะมันเป็นอะไรที่มันเคลียร์มากขึ้น มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะมีการ negotiate กันเกิดขึ้น มันจะมีการที่คุณนะคะ จะได้คุยได้ต่อรอง โดยที่ตัวของคุณเนี่ย สามารถที่จะออกเสียงได้ว่าคุณอยากที่จะได้อะไร คุณอยากที่อาจจะได้เงินมากขึ้นหรอ หรือว่าคุณอาจจะอยากได้ที่ ตำแหน่งที่ดีขึ้น คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ แล้วไม่ว่าคุณเนี่ยจะขออะไรจากที่ทำงานของคุณนะ แล้วรู้สึกว่าตอนนี้มีสิทธิ์สูงมากๆที่คุณจะได้นะคะ แล้วจะได้ดีกว่าที่คุณคิดอีกนะ มันมีการเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น เรารู้สึกว่ามันมีการเลื่อนตำแหน่งนะ หลังจากที่มันอาจจะดีเลย์มาพอสมควร บางคนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกท้อเลยแหละ ที่เหมือนคุณลงมือลงแรงอะไรไปทุกอย่างดูสิ คุณพยายามมากๆเลย แต่ว่าคุณรู้สึกว่า ความพยายามของคุณอะทำไมทุกคนถึงยังไม่เห็นสักทีอะไรอย่างเงี้ย บางคนถึงขั้นที่แบบ ดูสิ คุณอาจจะมีความหวาดกลัว มีความหวาดระแวงเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในที่ทำงานของคุณนะ บางคนเหนื่อยมากๆเลยทำงานต้องรับผิดชอบหน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าทำไมถึงไม่มีใครเห็น ถึงไม่มีใคร appreciate ความ ความทำงานหนักของคุณเลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็น จะได้เห็นมันนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้ถูกชื่นชม ได้ถูกแบบทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความมั่นคงมากขึ้น มีความเป็น King of Pentacles คือคุณจะเห็นได้ว่าตัว บัลลังก์ของ ราชาคนนี้นะคะ เขามีความแข็งแกร่ง มีความแข็งแรง strong มากๆเลย ดูแบบภูมิฐานน่ะ แต่ว่าสิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อะเขาต้องผ่านช่วงเวลาที่เป็น Knight of Pentacles คือการทำงานอย่างหนักนะคะ แต่ Knight of Pentacles ชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นเหรียญ ความเป็นเหรียญเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลานานกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอะไรลงไปอ่ะ บางทีมันใช้เวลานานมากๆจนทุกคนถึงจะมาเห็นนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเออในช่วงตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คนน่าจะเห็น น่าจะเห็นในความสามารถ เห็นในสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ เราก็เลยคิดว่า อืม มันถึงเวลาแล้วมันเหมาะสมมากๆ มันคือ right time ของคุณนะคะ ที่คุณเนี่ยจะได้ส่องประกายส่องแสงนะ ให้ทุกคนได้เห็น ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องดีๆอะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ไม่ว่าใครที่อาจจะคิดร้ายกับคุณนะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะเจอกับสภาวะที่เหมือนโดนบีบ เหมือนรู้สึกว่าโดนกดดัน ต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะ หรือว่ามันตกอยู่ในสภาวะที่คุณต้องแก้ปัญหาอะไรหลายอย่างนะ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกเป็น เขาเรียกว่าโดนให้ออก หรือว่าพยายามทำยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยสามารถอยู่ต่อได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณได้ได้เจอกับเหตุการณ์อย่างนั้นนะเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนคุณได้โชว์ความสามารถ คุณได้โชว์ power ของคุณออกมา มันก็เลยทำให้ตอนนี้ตำแหน่งของคุณอ่ะ มันมีความ strong มันมีความมั่นคงมากๆ ยากมากๆเลยนะ ที่จะมีใครเนี่ยมา เขาเรียกว่ามาท้าทายมาต่อกรกับคุณได้ในตอนนี้ ขนาดหัวหน้างานเรารู้สึกว่าเขาเองก็ยังต้องเหมือน ยังต้องเกรงใจคุณ เพราะคุณเองอ่ะ contribute มากๆ คุณแบบ คุณเองก็เสียสละ เขามองเห็นว่าคุณเองก็เสียสละ แล้วคุณก็ทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่ทำงานให้มันแบบสามารถไปรอดได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนที่ตอนนี้นะคะ คุณไม่มีงานหรือคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนงานเกิดขึ้น ตอนนี้แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลย คุณน่ะจะได้รับการ offer งานนะ อืม เป็นการ offer งานอย่างที่คุณเองก็รู้สึกว่ามันเหมือน happy มากขึ้นอ่ะ คุณรู้สึกมีความหวังกับการการ offer ครั้งนี้ คุณรู้สึกดีกับมัน คุณรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีจังเลย ค่อนข้างตื่นเต้น แล้วก็ค่อนข้างแบบรอคอย รอคอยให้มันเกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอย่างที่เราบอก บางคนอาจจะมีการแบบถอดใจไปแล้วอะเหมือนเจอกับเหตุการณ์ที่อาจจะโดนปฏิเสธมาจากหลาย ๆ ที่ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ หรือว่าไม่สามารถที่จะย้าย ย้ายที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยนงานได้นะคะ แต่พอมาตอนนี้ทุกอย่างมัน flow มาก ๆ เลย แล้วคุณอ่ะจะตกใจนะ มันเป็นเหมือน big surprise ของคุณเลยอะนะคะ เป็น The Tower เข้ามา คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะ อืม มีแต่เรื่องดีๆนะคะ เรื่องการงานตอนนี้นะ ทุกอย่างมันจะชัดเจน ทุกอย่างมันจะเคลียร์ขึ้น มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณที่คุณเองอะเหมือนรอคอยมาโดยตลอด แล้วคุณเองจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบรู้สึกว่ามันเป็น fresh start มากเลย รู้สึกว่าแบบ หู มันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาโดยตลอด แล้วตอนนี้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณจะมีความผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากที่ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ positive มากขึ้นเนาะ คุณจะรู้สึกว่ามัน relax มากขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนเขาเรียกว่า force ตัวเองอะพยายามที่แบบกดดันตัวเองขนาด เหมือนเมื่อก่อนอะตอนนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายมันมันผ่อนคลายแล้วมันแบบคุณ คุณให้ตัวเองได้พักมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะคะ คุณให้ตัวเองได้พักมากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนที่เหมือนคุณก็พยายามสู้กับทั้งตัวเองแล้วก็สู้กับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย อืม ดีมากๆเลยอะเรื่องการงานนะ เราเรามองเห็นตรงนี้เรายังรู้สึกดีใจแทนชาวลัคนาราศีธนูเลยอะค่ะ ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณเนี่ยเหมือน deserve it มากๆเลย คือคุณเหมาะสมที่จะได้รับสิ่งสิ่งนี้มากๆ หลังจากที่คุณผ่านผ่านมรสุมผ่านอะไรหลายอย่างมานะคะ คือเนี่ยดูจากไพ่อะคนที่ได้ไพ่เป็น Ace of Swords อะการจะประสบความสำเร็จของคุณได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คุณจะเจอกับอุปสรรคร้อยแปดพันเก้าบางคนคือ เหมือนยอมแพ้แล้วยอมแพ้อีก จนไม่รู้จะยอมแพ้ยังไงอะคือกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้อะบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะ ทุกคนเห็นแต่ด้านที่ดีงาม ทุกคนเห็นแต่ด้านที่แบบสวยงามของคุณ แต่ไม่ไม่เคยมีใครมาเห็นหรอก ด้านวันที่คุณต้องนั่งร้องไห้ วันที่คุณแบบ อื้อหือ นะ โดนบีบจนถึงที่สุด โดนที่แบบโดนแกล้งโดนอะไรหลายๆอย่างสารพัดอย่างอะจนมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมันเป็นวันที่ดีที่สุดของคุณอะนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราคิดว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคงรอคอยอะคงรอคอยมากันโดยตลอดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยมีไพ่ที่เป็น King of Pentacles ขึ้นมา The Empress ก็ขึ้นมา แล้วเป็นสี่เหรียญก็เข้ามา จะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะ ชาวลัคนาราศีธนู นะ The Empress เขาบอกเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกที่ว่ามันผ่อนคลายมันสบายมากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีการช็อปนะช็อปออนไลน์หรือว่าคือมีการใช้ใช้จ่ายได้ ได้แบบสบายใจมากขึ้น คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะ ด้วยเรื่องของการเงินของคุณตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าต่อให้คุณเนี่ย ไม่ได้มีเงินอยู่ในกระเป๋ามาก แต่คุณก็ค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงเดือนต่อๆไปหรือว่าอีกไม่นานก็คงได้เงินมา มันก็เลยทำให้ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะของการเป็น King of Pentacles คือคุณมีความมั่นคงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน บางคนเนี่ยเหมือนมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดสำหรับคุณในตอนนี้ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยคุณรู้สึกว่า อืม ก็ไม่ได้มีเงินมากนะคะ ก็ยังเป็นแบบพนักงานเงินเดือนธรรมดา แต่ว่าด้วยความสามารถของคุณในการหมุนเงินในการที่แบบคุณสามารถจัดสรรทุกอย่างได้อะคุณไม่ใช่คนที่ บางทีทำอะไรแล้วไม่คิดนะคะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคน คนที่ได้เป็น The Magician เนี่ย เป็นไพ่ที่ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถที่สุด แล้วก็เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นคนที่รู้อะค่ะว่าตัวเองจะต้องทำยังไงให้ชีวิตของตัวเองอะดีนะ คนคนนี้ไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองต้องต้องลำบากอะยังไงก็แล้วแต่นะ แล้วมันเหมือนด้วยความที่คุณน่ะบางทีเหมือนฉลาดแกมโกง คุณรู้ว่าต้องทำยังไงให้มีเงินอย่างน้อยก็คือไม่มีวันต้องอดตายอะอืมนะ ขอใช้คำนี้เลย ชาวลัคนาราศีธนูคือจะไม่มีวันได้อดตาย เพราะว่าคุณรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เงินมา คุณรู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ธุรกิจ ไพ่สามเหรียญเป็นไพ่แห่งการทำธุรกิจนะคะ ตอนนี้เนี่ยธุรกิจของคุณนะ บางคนอาจจะลำบากนะคะสำหรับลัคนาราศีอื่น แต่ชาวลัคนาราศีมังกรเรามองว่า คุณยังสามารถไปต่อได้โดยที่มีความมั่นคงมากๆ คุณเองอะถึงแม้ว่าคนอื่นเขาอาจจะลำบาก หรือว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ situation ที่ อาจจะแบบ หูขายของไม่ได้เลย หรือว่าอาจจะเจอกับสภาวะที่ว่าโอ้โหไม่ค่อยดีเลยแบบ ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลย แต่ชาวลัคนาราศีธนู คุณน่ะจะหาทางที่แบบคนอื่นงงอ่ะ เฮ้ยคุณคิดได้ยังไง เป็นทางที่มันเขาเรียกว่าซิกแซกอ่ะ คือคุณไม่ใช่คนที่แบบคิดอะไรแบบตรงๆแบบทื่อๆอะไรเงี้ย ไม่นะ คุณคุณคิดนอกกรอบตลอด มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าคนลัคนาราศีธนูทำธุรกิจอ่ะ มันมีแต่จะเรื่องเอ่อจะยิ่งดียิ่งรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะ ดูสิ มันมาพร้อมกันเลยไพ่สามเหรียญกับไพ่ King of Pentacles นะ จะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเนาะ ตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะถ้าสมมติทำออนไลน์นะ เรารู้สึกว่าคุณน่ะ มีสิทธิ์ที่จะแบบประสบความสำเร็จมากๆกับออนไลน์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้โชคจากคำพูดของคุณนะ มีโชคจากการพูด ถ้าสมมุติว่าแบบเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่ค่อยเก่งเลยในเรื่องของการใช้คำพูดหรือการแบบ ดึงคน เรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ทำอะไรก็มีเงินมีทอง คือ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู อาจจะพูดไม่เก่งก็จริงแต่ ยังไงก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้คำพูดคุณดึงดูดคน ดึงดูดการที่แบบได้เงินมานะ ตอนนี้ คือ เงินอะเต็มไปหมดเลยดูสิ มีทั้งไพ่สามเหรียญ King of Pentacles สี่เอ่อเหรียญ แล้วก็เป็น Nine of Pentacles The Empress ก็เข้ามาอีก เนี่ยดูสิ เงินเข้ามาทุกทางเลยอะ เป็นเรื่องของความมั่นคงนะตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องของความมั่นคง มั่นคงแบบ มั่นคงมากๆ สร้างเนื้อสร้างตัวมั่นคงนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดนะ มีคนเข้ามานะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ กับชาวธาตุดิน ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี พฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ คนคนนี้เรารู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอเขาบางคนเคยเจอกันมาก่อนนะเป็นไพ่เอ่อหกถ้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนเก่าของคุณที่ย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่เขาเดินกลับเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณเองอะรู้สึกว่าเป็นโสดมันแฮปปี้มาก เนี่ยดูสิเป็น The Fool นะคุณยังไม่คิดที่แบบอยากที่จะจริงจังอะไรกับใครตอนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ชัดเลยอะคือบางทีอะคุณโฟกัสกับในเรื่องของการงานการเงินมากเป็นพิเศษจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีงานที่มันมั่นคงมากๆแล้วก็มีเงินที่มันโอเคอะมันก็เข้ามาตลอดอะบางทีความรักอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่มันก็เลยโชว์ขึ้นมาว่าเออคุณมีความเป็น The Fool คือ ต่อให้คนเข้ามาตอนนี้นะคะ คุณคุยกับเขาคุณ treat เขาดีคุณอาจจะ treat เขาเป็นเพื่อนเป็นคนที่แบบหูคุณดูแลเขาดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จริงแต่ข้างในใจของคุณน่ะเรายังมองไม่เห็นความ ความรู้สึกที่ว่าคุณอยากที่จะ commit กับเขาเลยอะนะ คุณเป็นคนเก่ง อย่างที่เราบอกคุณเป็น The Magician คือ มีความสามารถในการโน้มน้าวคนนะคะพูดจาอะไรอย่างเงี้ยคนได้ยินแล้วคนก็แบบหืมคอยตามคุณนะแล้วแบบบางทีอ่ะคุณสามารถที่จะทำให้คนหลงรักคุณได้จากคำพูดของคุณเลยนะชาวลัคนาราศีธนูมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ย ด้วยความที่คุณฮอตอ่ะมันมีคนเข้ามาเยอะมากๆนะต้องระวังว่าคุณเนี่ยจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้เกิดรักสามเศร้านะคะอืม ต้องระวังมากๆเลยอ่ะคุณเนี่ยแหละจะเป็นสาเหตุของการที่เกิดรักสามเศร้าขึ้นคือจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนแล้วแต่ละคนน่ะก็เป็นคนดีๆด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะนะคะเป็นคนที่คุณเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุณ enjoy กับการที่มีเขาอยู่ในชีวิตแต่คุณยังไม่พร้อมที่จะ commit คุณยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะหรืออะไรที่มากกว่านั้นให้กับเขาแต่ฝ่ายนั้นน่ะเขาดันคิดว่าคุณน่ะเป็นของเขาไปแล้วเขาดันคิดว่าคุณน่ะเหมือนมีใจให้เขาแล้วเหมือนคุณสองคนกำลังคบกันอยู่ต้องระวังมากๆเลยว่าเขาอ่ะ เหมือนจะตามไปหึงหวงคุณหรือว่า มีการกระทำมีอะไรที่แบบแสดงความเป็นเจ้าข้อเจ้าของนะคะแล้วมันอาจจะเกิดการทะเลาะกับคุณได้เพราะว่าคุณเองก็อย่างที่เราบอกอะเนาะคุณยังไม่ต้องการการผูกมัดคุณยังไม่ต้องการให้ใครมาโชว์ว่าเฮ้ยคุณเป็นของของเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณยังรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนไหมเราเรามีมิตรภาพให้กันดีๆนะแต่ ถามว่าคุณเลือกใครหรือยัง คุณเองก็อาจจะยังไม่เลือกแต่คุณมองทุกคนแต่อาจจะมองไม่เท่ากันคุณให้ความสัมพันธ์ของคนไม่เท่ากันอาจจะมีใครบางคนในหนึ่งในตัวเลือกของคุณที่มันโดดเด่นมากกว่าใครบางคนอื่นแต่ถามว่าโดดเด่นแล้วไงล่ะโดดเด่นก็จริงแต่ว่าข้างในใจของคุณอ่ะมันมันยังไม่ได้เลือกใครที่มันชัดเจนขนาดนั้นคุณยังรู้สึกว่า มันอาจจะมีเข้ามาอีกนะมันอาจจะมีเข้ามาอีกแล้วคุณยังไม่อยากที่จะแบบ เสียดายโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีการคุยกันเกิดขึ้น นะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าไม่คุณหรือคนรักมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึก เหมือน ไม่ไม่ปล่อยคนรักอะนะคะ ไม่ปล่อยคนรักสักเท่าไหร่ คือชอบที่จะแบบให้คนรักอยู่ใกล้ๆ หรือว่าชอบที่จะให้คนรักเชื่อฟังในสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราอยากให้เขาทำเราอยากให้เขาทำ แต่ตัวคนรักของคุณหรือว่าตัวของคุณเองอะอาจจะอยากที่จะเป็นอิสระ อยากที่จะมีชีวิตที่มันเป็นอิสระมากขึ้น ไม่ได้อยากให้คุณเนี่ยแบบบอกเขาว่าต้องทำยังไง หรือว่ามาบังคับเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเลยมองว่ามันอาจจะมีการที่เขาอยากที่จะคุยกับคุณแบบตรงๆว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึกนะ นี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลย อยากที่จะแบบให้เธอปล่อยๆเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็น unexpected นะ คือคุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่เขารู้สึกอะแต่ว่าคุณแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นห่วงเขาอะแล้วเราก็แบบ ไม่ชอบให้ใครมาอยู่ใกล้เขา เรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วรู้ว่าเขาเป็นคนที่ มีคนเข้ามาแอบชอบแอบปลื้มค่อนข้างเยอะ คงไม่มีใครหรอกที่จะชอบให้คนรักของตัวเองอะแบบคุยกับหลายๆคนใช่ไหมเออมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่คุณสองคนเหมือนคุยกัน ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้อยู่ในไม่คือมันไม่มีใครผิดโอเคไหมมันไม่มีใครผิดเอ่อผิดนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการมองกันไปแบบคนละมุมไปเลยอะคนนึงอาจจะมองว่าแบบเฮ้ย เรา เราไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาคุยกับคนรักของเราเข้าใจไหมคือเราไม่ได้อยากให้คนรักของเรามันดูดีหรือว่า คนรักของเราอะมีคนมาตกหลุมรักมากมายให้เขามามีตัวเลือกหรออะไรอย่างเงี้ย แต่อีกคนนึงคือดันมองว่าเฮ้ยอิสระที่เคยได้อะตอนนี้ทำไมถึงจะทำอะไรทีขยับตัวลำบากจังเลยอยากไปเจอเพื่อนหรือว่าอยากที่จะแบบ มีชีวิตของตัวเองก็ค่อนข้างยากต้องต้องฟังความเห็นของอีกคนหนึ่งตลอดเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่มันริดรอนสิทธิกันเกินไปหรือเปล่าคือมันอยู่ที่มุมมองมากกว่ามันไม่มีใครที่ผิดนะคะอืม แต่เรารู้สึกว่าการคุยกันครั้งนี้เป็นการคุยกันที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะเพราะว่ามันมีการที่คุณสองคนเนี่ยเหมือนได้เปิดอกนะคะแล้วบางทีคุณอาจจะต้องมีการแก้ไขว่าเอ๊ะทำไมคนรักของคุณหรือตัวตัวของคุณเองก็ได้นะถึงมีความรู้สึกว่าแบบมันหวงมันมีอะไรที่ เอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกแบบปลอดภัยหรือเปล่าในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีการคุยกันที่ทำให้คุณสองคนแบบมันเจอกันครึ่งทางแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันดีขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะจากไพ่ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรกที่เราได้คือ Lemuria Returns นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึงในตัวที่ เอ่อคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะมีความเหมือนติดดินมากๆ มีความแบบ ยังไงดีล่ะ มีความเป็นธาตุดินค่อนข้างสูงคนคนนี้นะคะ แล้วเป็นคนที่เหมือนดูมั่นคงอ่ะ มั่นคงอบอุ่น แล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้ เอ่อหนึ่งในคนคนนี้นะอ่ะ เพราะมันมีเข้ามาหลายคนนะคะ เอ่อหนึ่งในคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขาค่อนข้างห่วงใยคุณจริงๆนะคะ เขามีความห่วงใยคุณ และเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ บางทีเนี่ย คุณเองอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเขาว่าเป็นเป็นเหมือนคนรักกัน แต่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนมีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆขึ้นมา เขามีการดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวของเขา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้มันมันน่าสนใจ แต่ว่าถ้าจะถามว่าเป็นความรักแบบ เอ่อแฟนกัน หรือว่าเป็นความรักแบบ อืมเขาเรียกว่าคนรักอะ่ะ มันมันอาจจะต้องดูไปก่อนนะคะ แต่ว่าความความสัมพันธ์หรือว่าความดึงดูดที่เขามีให้กับคุณอะ ให้ให้ถามว่าแบบความรู้สึกอะ่ะ คุณรู้สึกว่ามองว่าเขาเป็นเหมือนพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาวอะไรเงี้ย ค่อนข้างมากนะคะ Love yourself first นะคะไพ่ใบนี้บอกเราบอกว่าคุณน่ะ มีความรักตัวเองค่อนข้างมาก คุณอยากที่จะให้ตัวเองได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันมันไม่ดีอ่ะ อืม คุณอยากที่จะให้ตัวเองได้เจอกับคนที่ดีๆ ตอนนี้มันก็เลยเป็นเหมือนคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ช่างเลือกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ความผิดของคุณนะ เพราะทุกคนอยากที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุด คุณรักตัวเองมากพอที่จะไม่เลือกสิ่งที่มันไม่ดีให้กับตัวเอง อันนี้นะคะ คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยนะ ทุกคนควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่าแบบเลือกเพราะว่าเราคิดว่ามันมันไม่มีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย อืม Release your ex นะคะ ตัวนี้เนี่ยพูดกับเราบอกว่าบางคนนะคะ คุณอาจจะยังลืมคนเก่าได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลยทำให้เหมือนอีกใจหนึ่งของคุณน่ะ ที่อาจจะไม่ยอมไม่ยอมเลือกใครสักคนสักที เพราะว่ายังเจอคนที่มันไม่มันไม่ ไม่ให้ความรู้สึกเหมือนคนเก่าอ่ะ คุณอยากที่จะเจอกับคนที่ให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนคนเก่าที่คุณเคยคบ หรือคุณอยากที่จะให้คนเก่าของคุณเนี่ยแหละกลับมาในชีวิตของคุณ ซึ่งบางทีคุณเองก็อาจจะรู้ว่าเอออาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะที่เขาจะกลับมา หรือว่าอาจจะเป็นไปค่อนข้างยากนะคะ เอ่อไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณเนี่ยเหมือนลองปล่อยวางจากคนเก่าๆดู แล้วลองเปิดใจดู คิดว่าน่าจะทำให้ เอ่อความรักของคุณอ่ะมันไปในทางที่ดีมากขึ้นดีกว่าจมปัก แล้วก็เหมือนไม่เปิดใจเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเปิดใจน้อย แล้วแบบยังคอยยังคอยคิดถึงคนเก่าๆ เรื่องเก่าๆนะ Flirt นะคะ เนี่ยมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะนะ ดูสิ มีไพ่ขึ้นมานะ มีคนเข้ามาแบบให้ความสนใจคุณ อยากที่จะแบบให้คุณสนใจกลับนะ แต่ว่าตัวของคุณเองอะยังเล่นๆอยู่เลย ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกคือ Homeland นะ ตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีการ settle กันระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มันมีการ เอ่อเขาเรียกว่ามีการคุยกัน มีการ building trust again นะคะ คือเหมือนกับมีการคุยกันละว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันควรที่จะสร้างให้มันแข็งแรงมากขึ้น แต่ก่อนที่มันจะสร้างอ่ะ มันต้อง มันต้องหาจุดบอดให้ได้ก่อนว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนมากๆเลยของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ ตัวนี้เนี่ย นะ มันมีไพ่ของ getting to know each other ที่ขึ้นมานะคะ เขาพูดว่ามันมันมีการที่คุณสองคนอ่ะจะต้องเปิดอกคุยกันแล้วล่ะว่า เฮ้ย อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขา คุณต้องเรียนรู้ว่าคนรักของคุณอ่ะเขานิสัยยังไงนะ บางทีการจะเริ่มต้นความเชื่อใจใครสักคน คุณต้องรู้ก่อนว่าคนของคุณอ่ะเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ หรือว่าคนของคุณเนี่ยชอบคุยกับคนอื่นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนเอาเรื่องในจินตนาการที่เราคิดว่า เฮ้ย มันจะอาจจะเกิดขึ้นนะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่เราไม่ได้แบบ เชื่อใจเขาเลยอะทั้งที่ความจริงเขาอาจจะแบบไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่ เฮ้ย คบกับคนคนเดียวแล้วไม่ได้แบบนอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเรื่องของการที่คุณอะรู้คนรักของคุณให้มันดีก่อน ก่อนที่เราจะแบบไป ตีโพยตีพาย หรือว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจหรือว่า เขาเรียกว่าทำอะไรที่ทำให้ความ สัมพันธ์มันเป็น unhealthy ไปเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ Keep an open mind นะ อืม เนี่ย ไพ่ขึ้นมาหลาย คือจะบอกว่าไพ่ทั้งสามใบที่เราจับมานะคะสำหรับเป็นไพ่ Oracles เนี่ย อ่ะ อีกใบหนึ่งก่อนเลยก็ได้ เป็น stay optimistic about your love life keep an open mind getting to know each other สามใบพูดถึงในเรื่องของการที่คุณเนี่ย จะต้องเปิดใจ แล้วก็จะต้องมองมองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในแง่ที่เป็นบวกมากขึ้นนะ คุณคุณต้องรู้ก่อนว่าคนรักของคุณอ่ะเขาเป็นคนยังไง ไม่ใช่ว่าแบบเขาเป็นคนธรรมดาที่ ที่ไม่ได้คิดนอกลู่นอกทาง แต่คุณก็ไปคิดไปแล้วว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ เข้าใจไหมคือคุณคุณต้องรู้คนของคุณก่อนก่อนที่คุณจะไปตัดสินอะไร เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับคุณไม่เชื่อใจคนรักนะนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย คือไพ่ขึ้นมา เนี่ยดูสิ ทั้งสี่ใบอะพูดถึงเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะ คือเรารู้สึกอย่างคนมีคู่อะเรื่องของเรื่องของ trust เรื่องของความเชื่อใจระหว่างคุณสองคนน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ อืม อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คือ การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเชื่อมาก อย่าซีเรียสกับมันมากนะคะ คิดซะว่ามันเป็นการที่เราเอ่อเรามาแบบเหมือนอัปเดตชีวิตกันดีกว่านะ ฟังไปก็ฟังไปแบบเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการดูดวงที่แบบโดยรวมมากๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงที่เป็นส่วนตัวที่มันจะมีความแม่นมากขึ้นนะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันต้องเกิดจริงร้อยแท้แน่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะ เอ่อ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ